ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระปิดตาของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับพระปิดตาองค์นี้ วงการเนี่ยเขาเรียกว่าพระปิดตาทอรอครับ ทอรอเนี่ยย่อมาจากทหารเรือครับ พระปิดตา องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานครับที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองเจ็ดครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานผสมเส้นเกษาของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ อีกหนึ่งตำนานพระปิดตาของวัดบางพระที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นพระปิดตาที่น่าเก็บสะสมครับสำหรับพระปิดตาทอรอรุ่นนี้นะครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ มวลสารเนี่ย ดีครบทุกด้านครับ แถมยังได้เส้นเกษาของ หลวงเปิ่นเนี่ยเข้ามาติดอยู่ในพระปิดตาอีกอีกต่างหากครับ ครับวันนี้ผมก็มาแนะนำ ให้ลูกศิษย์ ของหลวงเปิ่นเนี่ยหรือคนที่ชอบวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย เก็บพระปิดตารุ่นนี้นะครับพระปิดตาทอรอครับ ที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองเจ็ดนะครับ ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นเกษา ของ หลวงเปิ่นเนี่ยติดอยู่ครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพระปิดตาครับ ครับ พระปิดตารุ่นนี้องค์จะค่อนข้างเล็กหน่อยครับ ตอนถ่ายทำเนี่ยยังลำบากเลยครับ ครับ เห็นเส้นเกษาของหลวงเปิ่นติดอยู่ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาพระพระปิดตาทอรอ ของหลวงเปิ่นวัดบางพระเนี่ยเอามาร่วมเผยแพร่วัตถุมงคล ของหลวงเปิ่นครับ ครับด้านหน้าครับ ครับด้านหลังครับ ค่อนข้างเล็กครับ ถ่ายทำลำบากครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเส้นเกษาของหลวงเปิ่นเนี่ยติดอยู่เหมือนกันครับ องค์จะค่อนข้างเล็กหน่อยครับ ถ้าเอาไปเลี่ยมทองเนี่ย ก็ถือว่าสวยมากครับแล้วก็มีคุณค่าด้วยครับ เป็นพระปิตา ปีพศลึก ปีพศลึกนะครับสำหรับพระปิตาทอรอ ของวัดบางพระรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อผงใบลาน ผสมเส้นเกษาของ หลวงเปิ่นวัดบางพระครับ ครับเดี๋ยวมาชมภาพขยายกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นเนี่ยจะไม่ค่อย พบเจอพระปิตารุ่นนี้ครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่กับกลุ่มข้าราชการเสียส่วนมากครับ ครับ องค์เล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเกษาของหลวงเปิ่นครับขาวๆเนี่ยครับ เล็กมากครับ จับลำบากเลยครับ เหมาะสำหรับ ให้เด็กและ ทางสตรีเนี่ยห้อยคอได้ดีครับ ดูกันไปได้หลายมุมครับ ครับเส้นเกษาแท้ๆ ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับเหมาะสำหรับให้เด็กและสตรี เอาไปเลี่ยมทองห้อยคอกันนะครับหรือกรอบเงินต่างๆได้หมดครับ กรอบสแตนเลส หรือเลี่ยมกรอบพลาสติกก็ได้นะครับกันน้ำครับ พุทธคุณเนี่ยถือว่า ดีครบทุกด้านครับดีทั้งด้านทางคงกระพัน ดีทั้งแคล้วคลาด ดีทั้งด้านเมตตา ดีทั้งโชคลาภอีกต่างหากครับสำหรับพระปิตารุ่นนี้ครับ ครับ ดูกันหลายๆมุมครับ ของแท้ๆครับ ห้อยของแท้ๆไปเนี่ยไม่อายใครครับ ดีฝ่าไปห้อยแบบพระเบญจภาคีปลอมๆห้อยไปแล้ว ไม่มีพุทธคุณครับ เป็นเนื้อผงใบลานครับสำหรับองค์นี้ครับ เส้นเกษาเนี่ยกระจายอยู่รอบอองค์พระปิตาครับ ครับ ด้านหลังพระปิตาทอรอครับ องค์เล็กครับถ่ายทำลำบากครับ สำหรับลูกศิษย์ของหลวงหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับรีบหาเช่าเก็บกันตอนนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมีราคา แพงไปฝันนี้ครับ เนื่องจากว่าพระปิดตาทอรอรุ่นนี้ เป็นเนื้อผงใบลานและแล้วก็ยังมีเส้นเกษาของหลวงพ่อเปิ่นติดอยู่เนี่ย วันข้างหน้าเนี่ยรุ่นนี้ จะมีราคาสูง อย่างมากครับ เช่าหาเก็บกันก่อนนะครับ พระบิพระปิดตาทอรอครับ ครับพระขยายครับ ครับดูเส้นเกษากันไปครับ ครับดูขอบบ้างครับ ขอบด้านข้างครับ ด้านบนครับ ขอบด้านข้างครับ ขอบด้านล่างครับ ครับ พระปิดตาทอรอของ หลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา พระปิดตาทอรอ ของ หลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองเจ็ดเนี่ย เอามาร่วมเผยแพร่วัตถุมงคลของ หลวงเปิ่นหวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆและคนที่ชอบวัตถุมงคลของ หลวงเปิ่นเนี่ย คงชอบนะครับส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ